ยกมือ วันทาลูกรักจะลา ทันไล ก็จะขอเอ่ยปากจะลากลันน้ำหูน้ำตา ไม่ได้ลูกจะขอลา ขอลาอีกทั้งผิดดาจะไป ลูกจะลาทั้งถิ่นจะลาทั้งฐานลาบ้านลาช่องลาพี่ลาน้องมากมายแต่พอเอ่ยปากว่าจะลาอีกทั้งประชุนละนาลางไหล
เอทา อุทา ทานทาทานอยแม่
อีกทั้งประชุนละนา ลางไหลถ้าพอเหลือบแล ทางรองทั้งน้ำตาก็นองลางไหลเหลือบเห็นปรางพวงมาม่วงแต่ไม่ได้ชิมสักพวงจะไป
โอทา อุทา ทานทาทานอยแม่
ไม่ได้ชิมสักพวงจะไปขอให้อยู่ดี กินดีให้เป็นเป็นเศรษฐี ตัวใหญ่ขอให้สวยขาวแต่เหนือก็ให้สวยเกลือลงมาแต่ใต้อีกเลยว่าทางสวยผ่านขอให้ลาวลองมาจากเชียงใหม่
โอทา อุทา ทานทาทานอยแม่
ขอให้ลาวลองมาจากเชียงใหม่เมียหลวงก็รอยเมียน้อยก็พันเรือนอกจากนั้นเก็บไว้
โอทา อุทา ทานทาทานอยแม่
เรือนอกจากนั้นเก็บเอาไว้ขอเชิญพระชมทานแล้วเหยียบหัวตะเภาใหญ่ๆ
โอทา อุทา ทานทานอยแม่
เหยียบหัวตะเภา ใหญ่ๆแต่พอโดนเกินที่นาขอเชิญไปหา อีกหน่ายจะพอยกมือขึ้นวันทาโลกรักจะลาใคร
โอทา อุทา ทานทานอยแม่